ณ ชายป่าที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ณ ลำปาง หลวงปู่เกษมเขมโก ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาแห่งล้านนา ออกธุดงค์เพียงลำพัง ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงของผืนป่าที่ขับกล่อม วันหนึ่ง ขณะเดินลึกเข้าไปในป่า หลวงปู่ได้ยินเสียงร้องโหยหวนแว่วมาแต่ไกล เป็นเสียงที่ผิดแปลกไปจากเสียงสัตว์ป่าทั่วไป ด้วยญาณทิพย์อันแก่กล้า หลวงปู่ทราบดีว่ามีภัยกำลังคืบคลานเข้ามา ท่านเร่งฝีเท้าไปตามเสียงนั้น และแล้วภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าก็ทำให้หลวงปู่ประหลาดใจ เป็นกวางตัวหนึ่งกำลังติดกับดักของนายพราน มันดิ้นรนอย่างสิ้นแรง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว แต่ที่ทำให้หลวงปู่สะเทือนใจยิ่งกว่า คือดวงตาคู่นั้นที่สะท้อนถึงความคุ้นเคย ราวกับเคยพบกันมากก่อน ด้วยความเมตตา หลวงปู่ค่อยๆเข้าไปปลอบประโลมกวางตัวนั้น มือที่เคยจับบาตรอันศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้อ่อนโยนประโคมหัวของมันไว้ อย่ากลัวเลยลูกเอ๋ย หลวงปู่กล่าวเสียงนุ่ม เมื่อหลวงปู่สัมผัสกับกวางอย่างแนบแน่น สัมผัสบางอย่างก็แล่นผ่านเข้ามาในจิต หลวงปู่ทราบแล้วว่า กวางตัวนี้คือบุญมา อดีตลูกศิษย์ผู้ซื่อสัตย์ที่ได้ละสังขารไปเมื่อหลายปีก่อน และกลับมาเกิดเป็นกวางในป่าแห่งนี้ หลวงปู่พยายามแกะเชือกที่รัดกวางออก แต่เชือกนั้นแข็งแรงเกินไป และเสียงฝีเท้าของนายพรานก็ใกล้เข้ามาทุกที ทันใดนั้นเอง ด้วยพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ได้เพ่งกระแสจิตไปยังมีดพระที่วางอยู่ไม่ไกล ก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า สรรพสิ่งล้วนตกอยู่ในกฎแห่งกรรม เมื่อนายพรานปรากฏตัวขึ้น หลวงปู่ได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมา แสดงปาฏิหาริย์ทำให้มีดพระของนายพรานกระเด็นไปตกที่อื่น และเชือกที่รัดกวางก็ขาดสะบั้นลง กวางบุญมาได้รับอิสรภาพ มันหันมามองหลวงปู่ด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยความกตัญญู ก่อนจะวิ่งหายหลับไปในหมู่มวลไม้ เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำถึงพระเมตตาอันไร้ประมาณของหลวงปู่เกษม ที่ไม่เคยละทิ้งสรรพสัตว์แม้จะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม และยังแสดงให้เห็นถึงวัฏสงสารอันน่าพิศวง ว่าผู้ที่เคยมีบุญสัมพันธ์กัน ย่อมมีโอกาสได้พบเจออีกครั้งในภพชาติต่อไป เป็นเรื่องเล่าที่ยังคงประทับใจ และเป็นกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้